ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ เขามาส่งแล้ว เดี๋ยวดูหน้าตากัน ว่าตอนเจอกันครั้งแรก มันจะเป็นยังไง นี่ค่ะ ได้พิธีรับอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ แล้วก็เอาของน้องเข้ามาในบ้านก่อน วันนี้เป็นคืนแรกที่น้องมาถึง แวบเนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวบ้านข้างนอก ตอนนี้บ้านกำลังรกนิดนึงนะคะ เพราะว่าทำบ้านสัตว์เลี้ยงข้างนอกกำลังเรโนเวทอยู่ยังไม่เสร็จนะคะ แต่แต่ก่อนนางจะมาถึงเราก็เตรียมข้าวของอะไรไว้ให้นางเรียบร้อยแล้ว นี่ไปดูชมหน้าใกล้ๆกัน นี่ค่ะ ดูหน้าใกล้ๆกัน ตอนนี้ก็กำลังงงว่าเกิดอะไรขึ้น อ่า หันมาสบตาแล้วเนอะฮัลโหล อะไร งงเหรอ เป็นไง ต้อนรับเข้าสู่บ้านใหม่นะ เดี๋ยวเราทำกรงให้น้องก่อนแล้วกันนะคะอันนี้ก็ตอนนี้แกะของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือนอกนอกจากกรงที่มีชั้นหนึ่งกับชั้นสองแบบนี้ แต่ว่าเราประกอบหนึ่งชั้นก่อนเนาะ แล้วก็ชั้นสองเนี่ยเราก็เก็บไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จะมีไอ้ตัวนี้ค่ะ จะมีทรายนะคะที่เขาส่งมาให้ด้วย เป็นทรายอาบน้ำให้น้อง โดยที่ไอ้ตรงนี้ค่ะ เราจะใส่ทรายเข้าไปแล้วน้องก็จะไปอาบน้ำข้างในนี้นะคะ แล้วก็จะมีหญ้าทิโมธีนะคะ แล้วก็หญ้าโอ๊ตค่ะ เขาเรียกว่าอะไรโอ๊ต แล้วก็อันนี้ก็เป็นจะเป็นอาหาร แล้วนี้ก็จะบอกว่าเป็นกล่องสำหรับพกพานะคะ เวลาพาน้องไปไหน แล้วก็ไอตัวไล่อยู่ในนั้นค่ะ นี่เห็นไหม ออกมาทักทายละ แล้วก็ในกรงอะค่ะ เขาก็จะมีแบบนี้ไว้ให้น้องปีนเล่น แล้วก็ด้านล่างก็มีห้องน้ำนะคะ มีห้องน้ำให้แบบนั้นเนาะ เราก็จัดสรรเรียบร้อยถ้วยอาหาร แล้วก็ขวดน้ำ นี่ ตามนี้เลยจ้า เดี๋ยวเราจะต้องพาน้องเข้าไปอยู่ในบ้านนะคะ ต้อนรับบ้านใหม่กันตกหล่นค่ะ มีอีกหนึ่งชิ้น อันนี้ก็จะเหมือนเป็นกระดาษนะคะ เป็นที่นอนนุ่มๆให้น้องเนาะ อันนี้เขาให้มาหมดเลยนะคะ เขาจัดสรรของให้พอสมควร แนะนำนะคะ ร้าน Fairychin ดูแลให้คำปรึกษาตั้งแต่แบบเลือกซื้อน้องเลย แล้วก็คนขายใจดีมาก ฮัลโหล ฮัลโหล มาเกาะกรงทำไม อยากออกมาแล้วใช่ไหม อึดอัดใช่ไหม เดินทางมาตั้ง เจ็ดแปด ชั่วโมงนะเราอะ ฮะ Welcome to my home. Hey. Hello. ยูรู้ไหมว่าอยู่ชื่ออะไร อยู่ชื่อชินจินะ รู้เปล่า Hello. กล้ากล้ากลัวกลัวอะไร เมื่อกี้ยังอยู่ยังมาสบตากันอยู่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มา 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 มาลบคำสบประมาทหน่อย เขาว่าอยู่เป็นหนูท่ออ่ะ หืม นี่ค่ะ ต้อนรับสู่บ้านใหม่นะคะ ตอนนี้ก็จัดห้องน้ำแล้วก็ถ้วยข้าวไว้ให้ละ แล้วก็ตอนนี้น้องเข้าไปอยู่บ้านแบบนี้ แล้ว ตอนนี้กำลังตื่นสถานที่นิดนึงนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาทำความคุ้นเคยกันใหม่แล้วกัน นี่นะคะ ตามทฤษฎีที่เขาบอกไว้เลยค่ะ ว่าหลังจากประกอบกรงเสร็จนะคะ สามชั่วโมงแรกให้เปิดแอร์ทิ้งไว้ให้น้อง แล้วก็เนี่ยค่ะ เป็นช่วงที่น้องสำรวจบ้านใหม่ นะคะ เขาก็จะวิ่งซนแบบนี้ อันนี้ก็เป็นสามชั่วโมงแรกตามคำแนะนำนะคะ แล้วก็ สามวันแรก ให้กินน้ำ สามสิบถึงห้าสิบซีซีต่อมื้อนะคะ แล้วก็ หญ้าหนึ่งกำมือนะคะ เช้าเย็นเนาะ สามสัปดาห์ ยังไม่ให้น้องวิ่งเล่นนะคะ อาศัยการแบบอุ้มน้องพาน้องไปเที่ยวน้องจะได้คุ้นเคยกับเราไวๆ อันนี้นี่นี่ห้องน้ำเขาทำไมอึเป้าน่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวปล่อยให้น้องพักผ่อนก่อนเนาะ วันนี้น้องเดินทางมาไกลมากแล้ว ยังไงจะอัปเดตให้ฟังทุกวันนะ อุ้ย ไม่กัดครับ ไม่กัด ผ่านไปแล้วหนึ่งคืนสำหรับบ้านใหม่นะคะ ตื่นเช้ามาแล้วก็สภาพเป็นแบบเนี้ย ไม่ยอมออกจากบ้านเลยอะ เป็นอะไร ง่วงเหรอ หรือว่าเล่นแต่ตอนกลางคืน เล่ามาสิ นะคะ นิ่งเลยค่ะ ไม่ซนเหมือนเมื่อคืนเลยอะ ได้ยินเสียงด้วยนะ รู้สึกว่าเขาจะอยู่มุมนี้มาประมาณ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เขาหลงให้เด็กคนนึงลูบหัวแบบนี้ ไม่ใช่สิ เขาหลอกให้เด็กคนนึง หลงเขาด้วยวิธีการลูบหัวแบบนี้ แล้วเขาก็อยู่นิ่งๆ ในใจเขาก็คงจะคิดว่า เจ้าทาสทำดีแล้ว ทำต่อไป ดีมาก ทำต่อไปนะคะ หน้าตาของเด็กดูฟินมาก เด็กน้อยคนนี้เขาขี้อ้อนนะคะ มาดูน้องอาบน้ำกันค่ะ นี่ เราก็จะเอาทรายเข้าโถอาบน้ำแบบนี้นะคะ เนี่ย แล้วน้องก็จะไปคลุก ตัวแบบนี้ ใช้เวลาในนี้ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ ให้น้องได้อาบน้ำ โดยปกติน้องก็จะอาบน้ำวันเว้นวัน อาบน้ำโชว์หน่อยค่ะ แล้วหลังจากที่ที่ทรายข้างในอะค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาทิ้ง ยังมึนๆอยู่นะคะ จับเวลาหรือยังลูก นะคะ จะเป็นทรายด้านล่างแบบนี้ เดี๋ยวรอ อาบน้ำก่อนครับผม คนเก่ง เออ อีกนิดนึง เออ อันนี้ค่ะ วิธีการอาบน้ำของน้อง ม้วนตัว เออ เออ เก่งมากครับ เก่งมาก โอ้ เก่งมากมากเลย เดี๋ยวตัวก็หอมเนาะ ตัวหอมแล้วขนก็จะนุ่มขึ้นฟูขึ้น เห็นไหม น้องอาบน้ำอยู่ ให้เวลาหน่อยสิ สามถึงห้านาที วันนี้น่าจะห้านาทีแล้ว เพราะอยู่เฉยๆไปก็สองนาทีแล้วนะเมื่อกี้ นั่นไง อืม หลังอาบน้ำเสร็จตัวผมก็จะฟูๆแบบนี้เลยครับ อาบน้ำเสร็จใหม่ๆครับ หอมด้วย ขนฟูนุ่มด้วย โอ้โอ้โอ้ทำอะไร ชินจิทำอะไร ฮะ ทำความสะอาดยังไม่เสร็จเหรอลูก อาบน้ำยังไม่เสร็จเหรอ ฮะ น้องทำอะไร น้องคันจมูกเปล่า อย่ามายุ่งนุช อย่ามายุ่ง นุชอย่ามายุ่ง มันเข้าหูเรา น้องเข้าจมูกเรา หมดหรือยังลูก อะไรหยุดกินทำไม ตกใจอะไร ตกใจอะไรครับ หืม ทำหน้าแป๋วใช่ ทำหน้าแป๋วเชียว เออ เพิ่งรู้ตัวว่าต้องได้อาบน้ำ นุช ทรายไม่พอนุชเราเผลอฉี่ไปตรงนู้นแล้วนุช เราอึด้วยนุช ทำไงอ่ะเราเราไม่กล้าคุกนะ เราไม่กล้าคุกจริงหนูอ้าว